สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรถมือ2พรีเมียมนะคะ วันนี้ยิ้มพามาชมกับ รถ PPV 7 ที่นั่งรถครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือนอกเมืองนะคะ ถือว่าโอเคตอบโจทย์เลยนะ วันนี้เราจะพามาชมพวก จะมี Isuzu Mu X นะคะ แล้วก็ Fortuner นะคะ แล้วก็ Mu X ปี 18 ตัว 3.0 Navy นะคะ Fortuner จะเป็นตัว Leader นะ มีให้เลือกหลายคันเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ ประมาณไหนนะ ทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ไปกันเลยจ้ะ เราเริ่มคันแรกนะคะ คันนี้เป็นตัวที่น่าสนใจ เป็นตัว 1.9 นะคะ Active นะ ราคา 839,000 บาท เป็นรถปี 2022.23 นะคะ ออปชั่นถือว่าครบนะคะ แม็กอันนี้นะคะจะเป็นแม็กที่เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมา แต่ว่าเป็นแม็กแท้เดิมโรงงานเหมือนกันนะคะแม็กอันนี้จะให้ความแข็งแรงกว่าแม็กเก่าๆแม็กที่ก่อนหน้านี้ที่เขายังไม่เปลี่ยนเนาะแต่ก็คือมันพอเอามาจัดเอามาใส่แล้วกับคันนี้นะคะ มันก็โอเคเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มนะคะข้างหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยเนาะพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ทะเบียน 7927 ถ้าคุณลูกค้าชอบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะคันนี้ไมล์รถการใช้งานอยู่ที่ 41,000 กิโลนะคะ ใช้งานน้อยมากนะ เรามาดูออปชันกัน ภายในเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้แอร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีเบรกโฮให้นะคะ เบรกไฟฟ้าให้ก็ถือว่าโอเคนะ หนูว่าตัวเริ่มต้นอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็กุญแจจะเป็นแบบกุญแจไขเนาะยังไม่ใช่เป็นปุ่มแบบไม่ใช่เป็นกุญแจแบบว่าปุ่ม Engine Start เป็นรถ 7 ที่นั่งที่ กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีแอร์ให้ครบทุกจุด การันตีตัวรถตัวถังว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีการกลับสีก่อใหม่ นะคะ ต่อมานะคะตัวนี้เป็น Toyota Fortuner Leader ทะเบียน 7782 สวยมากมาพร้อมกับสเกิร์ตให้ด้านใต้นี้ นะคะ สวยมากแล้วก็มีกล้องให้ 360 องศาเลยคันนี้นะคะ ทะเบียน 7782 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว 2.8 ราคาของน้อง1 ล้านกับ 50,000 บาท เรทผ่อนจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 18,000 บาท รวมทุกอย่างแล้วนะคะ เป็นแบบว่าฟรีดาวไปเลยนะคันนี้มาพร้อมปุ่ม Paddle Shift นะคะ ตัว Paddle Shift มาให้เรียบร้อย พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้แอร์ออโต้ให้ปุ่ม Engine Start ให้นะคะ เป็นตัว G แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว GR Sport เนาะ แอร์ให้ครบทุกจุดเลยค่ะ ฝ้าการใช้งานถือว่าน้อยมากก็คือฝ้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจมาเป็นเจ้าของตัวนี้ได้เลยนะ ยังไม่ติดจองนะจ๊ะ Fortuner หนูมีให้คุณลูกค้าเลือกหลายคันเลย อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเช่นกันนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ออปชั่นครบจบเหมือนกันนะคะ เป็น Isuzu Mu X ตัว 3.0 Navi นะคะ Navigator อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีตัวนำทางให้เนาะ คันนี้เครื่อง 3,000 เลยค่ะ ราคา 659,000 บาท มันจะมี 659,000 บาท 669 นะคะ ถ้าตัว 669,000 บาทนี่ไมล์รถการใช้งานจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 โลนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เหมือนกัน ก็คือออปชันไม่ต่างกัน ต่างกันแค่เลขไมล์ป้ายทะเบียนรถนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 149,000 กิโล เป็นรถปี 2018 นะคะ ออปชันนะคะ พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ เบาะปรับไฟฟ้าให้นะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางนะคะ เบาะสามารถพับเก็บของได้อีกเพิ่มเติมนะคะ มีจอกลางมาให้เรียบร้อยสำหรับน้องๆนะคะ ถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดเนาะ มาดูการ์ตูนเนาะ แก้เบื่อแก้เซ็งอย่างเงี้ยค่ะ คันนี้จะเป็นปุ่ม Engine Start ให้เนาะ อีกคันหนึ่งน่าสนใจ Toyota Veloz คันนี้นะคะ ราคา 635,000 บาทนะ เดี๋ยวหนูพาไปดูชม พาไปดูนั่นน่ะ เป็นรถปี 2022 นะคะ เป็นตัว 1.5 พรีเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้องให้รอบคัน ไฟหน้า Full LED เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกกระจังหน้าคมๆ ตรงนี้จะเป็นโครเมียมให้เรียบร้อย ดูตัวสันคิ้วขอบต่างๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ แล้วก็แม็กนะจ๊ะ จะเป็นแม็กอลลอยปัดเงามาให้เป็น two-tone นะคะ คันนี้นะคะเวลอสคันนี้ 635,000 บาท เรทผ่อนจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ10,000ประมาณนี้หมื่นนิดๆนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดเลยค่ะนะคะ คันนี้เป็นปี 2022 ไมล์รถการใช้งานอยู่ที่ 90,000 กิโล มาพร้อมพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen ให้เรียบร้อย เกียร์ออโต้ตรงนี้ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าข้อดีคือระบายความร้อนได้ดีเลยนะ ที่นั่งนะคะ จะเป็นที่นั่ง 7 ที่นั่งเนาะนี่เบาะสามารถพับเก็บได้อีกนะ ตรงนี้สามารถใส่คาร์ซีทให้น้องๆได้อีกนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะ มาจับมาจองมาเป็น Toyota Veloz ถือว่าครบจบ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปในจังหวัดในตัวเมืองหรือต่างจังหวัดเนาะคันนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันเลยนะคะเวลอสคันนี้นะ หนูว่าประหยัดน้ำมันเครื่อง1,500ด้วยนะ อีกหนึ่งคันนะคะ น่าสนใจเช่นกันรถ7ที่นั่งนะ จะเป็น Toyota Sienta ราคา 519,000 บาท เป็นตัว 1.5V เป็นปี 2019 ไมล์รถการใช้งานอยู่ที่ 85,000 โล เซนต้าหนูมีให้เลือกหลายคันหลายราคานะคะ ราคาเริ่มต้นจะมี 399 ก็มีนะ 419 ก็มี เซียนต้าคันนี้อ่ะ ไมล์รถ 85,000อ่ะหนูให้ดูเลย พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เบาะเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แอร์ออโต้ให้ จอกลางมีให้สัมผัส ประตูจะเปิดอัตโนมัติได้สองฝั่งเลย กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มีจอกลางให้ตรงนี้เบาะสามารถเลื่อนพับเลื่อนขยับเข้ามาได้อีก หรือเลื่อนเก็บ เพิ่มเติมได้อีก นะคะ กว้างขวางเลยทีเดียว แล้วก็เจ้าของเดิมเขาใส่มาอันนี้ นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจมาจับมาจองได้ อีกตัวหนึ่งน่าสนใจเลยเป็นตัว Black Top เลย ทะเบียน 5363 ราคาเดี๋ยวแจ้งไปรถเพิ่งมานะคะ กล้อง 360 องศานะคะ แม็กอลอยปัดหน้าเงา two-tone 2สีมาให้เรียบร้อย นะคะ นี่คันนี้เป็นตัว Legender นะคะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ1,100,000 1,080,000ประมาณนี้นะ คาดการณ์ว่าประมาณนี้นะคะ เราไปดูออปชันตัว Legender กัน ภายในพวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start นะคะ มีPaddle Shift มาให้นะ แล้วก็หน้าจอ touch screen ให้เรียบร้อย เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ เบาะปรับไฟฟ้า เป็นรถ 7 ที่นั่งที่ถือว่าน่าใช้เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจมาเป็นเจ้าของได้เลยนะ ติดต่อมาที่เบอร์ 080-209-4196 ยิ้มมีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้า สวัสดีค่ะ